This is ราชดำเนิน
ครับคู่หนึ่งเริ่มแล้ว
มันมีคนหนึ่งหายไปนะบางติ๊บนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้หายไปไหนครับ
ยังไงกัน นั่นน่ะสิโอ้ยแรกเลยอ่ะโห
เอาแล้วครับโอ้
โอ้โหนี่ไง103 ปอนด์100 ปอนด์ร้อนวิชาร้อนวิชาเข้ามานี่แหละมันแบบนี้แหละร้อนวิชา
เอาครับแบบนี้ได้เรื่องครับแบบนี้ได้เรื่องครับ
ห้อง control นั่งไม่ติดครับเดือด
โอ้เรียบร้อยครับแม่เปิดเกมขนาดนี้เปิดเดือดมาตั้งแต่ย
นะครับ
โอ้โห
กแรกแบบนี้แม่แฟนๆชาวต่างชาติบอกว่าโอ้แบบนี้ชอบครับอยากดูแบบนี้แบบนี้นี่แหละฮะความโหดของ
ของดี โอ้โห
Muay Thai
เอาใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลยครับโยนิสครับใช้ความใหญ่ความยาวครับเดินเสียบเข่าเอาแต่ว่าทางด้านของเพชรใหม่นี้ไม่หนีไปไหนครับดูครับปักหลักไล่แขนแทงสู้เอาดูครับเสียบเข้าไป
โอ้รูปร่างนี่ต้องบอกว่าหากันพอสมควรครับโยนิสนี่คือน้องชายของนาบินนะครับ นะครับเมื่อสักครู่ที่เปิดตัวออกมาด้วยกันครับต่อยโอ้โหนี่ครับแล้วก็โอ้โหหมัดครับ
โอ้
โอ
โอ้
้
แม่แต่จังหวะบวกหมัดลูกนี้นี่ต้องบอกว่านักชกไทยของเราก็ทำได้ดีเหมือนกันครับ
เกือบไป
เอา
เอาศอก
ใส่ไม่ถอยครับแม่โยนิสเองยังคงเดินอยู่แน่นอนนาบินก็หมัดดีโยนิสมาก็หมัดดีไม่แพ้กันครับอ่ะอยู่กลางเวทีเดินแบบนี้ต้องระวังครับระวังครับเพราะว่านักชกไทยของเราเนี่ยมีลูกบวกลูกหมัดลูกศอกที่อันตรายเช่นเดียวกันครับ
เลือดนักสู้ 100% แล้วครับโยนิสครับนักชกสายเลือดฝรั่งเศสคุณพ่อก็เป็นอดีตนักมวยครับนักมวยสากลอาชีพ ชกไม่กี่ครั้งครับแต่ว่าชื่นชอบมากๆแล้วครับอยากให้ลูกเป็นนักมวยแต่ว่าวันนี้เนี่ยฝันสำเร็จแล้วครับลูกชายทั้งสองคนได้ชกมวยครับอย่างที่ต้องการเอาหมัดบวกเข้าไป
โอ้ โหดีครับคนละทีครับรวบมาตีเอาครับโอ้โห แม่เป็นคู่ที่ต้องบอกว่าพิกัดเล็กที่สุดครับแต่เดือดนะครับเดือดตั้งแต่ยกแรกเลย
โอ้โห
โอ้นี่แหละฮะใครบอกว่ามวยรุ่นเล็กชกไม่สนุกใครบอกว่าออกอาวุธไม่หนักครับนี่ฮะ ออกอาวุธได้หนักหน่วงแม่นยำเลยทีเดียวครับอ่ะกลับมากลางเวทีครับโยนิสเองไม่ถอยเลยครับเดินมาตั้งแต่ต้นตอนนี้ก็ยังคงเดินอยู่แล้วยังไงเดินทำได้ไม่ได้นักชกไทยเตะขวาไปหลุด
มา รุกก็ได้รับก็ดีครับโยนิสขณะที่เพชรใหม่เองดูครับพยายามเปิดเกมเดินเข้าไปสายเปิดทางติดบังเอ้าแข้งสองได้โดนเกี่ยวทิ้งลงไปโครม
เอา
นี่ครับกรรมการเตือนครับถ้าเป็นลักษณะเกี่ยวขาเนี่ยไม่ได้ครับผิดกติกาครับ ขยับนี่ครับโอ
โอ้
โอ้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 
้ยแม่หมัดทิ่มมาน่ากลัวเหลือเกิน
โอ้
แม่ต้องบอกว่าการจิ้มหมัดตรงของโยนิสนี่ทำได้ดีเหลือเกินครับในขณะที่เพชรใหม่เองพยายามหาจังหวะ2จังหวะบวกครับเอาแต่ลูกนี้รับแข้งซ้ายเข้าไปเต็มๆยังโต้ไม่ได้เตะขาไปทีหนึ่งโดนโต้ไปยังติดบังอยู่
เอาละครับพยายามเปลี่ยนแผนครับทางด้านของเพชรใหม่เปลี่ยนเป็นสับล่างเตะหน้าขาบ้างครับเอาดูได้ไม่ได้ขยับมาโอ้โหโยนิสไปขวาครับแม่ยาวดีเหลือเกินเพชรใหม่โต้แข้งขวาสองแข้งก็ยังติดบังอยู่ครับ
แหลกครับเดินเปิดหน้าเต็มที่ครับตอนนี้
โอ้ โห ว้าว
เกียร์เดินโอ้โหนี่ครับแข้งซ้ายคืนไปแล้วก็หมดยกครับ
โอ้
โอ้โหแฟนๆชาวต่างชาตินี่ต้องบอกว่าปรบมือกันทั้งสนามเลยครับ เป็นคู่มวยที่เกิดมาแล้วชกได้สนุกตั้งแต่วินาทีแรกเลยครับ
ตามกันต่อครับยกที่ 2 ครับคู่ prelim RWS Fight Night วีนัมครับคะแนนออกมาแล้วครับโยนิสครับชนะไป 10-9 เอกฉันท์3เสียงครับ
ครับมาดูกันต่อครับยกที่2ครับโอ้ยกแรกเนี่ยถือว่าเป็นคู่ที่แลกกันได้สนุกจริงๆครับ
โอ้
เอาครับโอ้
โอ
ยสับศอกครับศอกมาศอกคืน
้
เอา
ครับ
เอา
โอ้
ฟัน
โยนิสต้องบอกว่าไม่มีถอยเลยนะครับตั้งแต่ต้นครับ เดินไม่พักครับอ่ะกลับมากลางเวทีถีบนำหน้าแล้วหมัด 1-2 ครับโอ้แต่นักชกไทยเองบวกหมัดได้ดีเหมือนกันเอา
โอ้ เอา
แลกกันไปแลกกันมา
แม่สิ่งที่เพชรใหม่พยายามแสดงให้เห็นคือหัวจิตหัวใจที่ยังไม่ยอมครับ จังหวะอาจจะดูช้ากว่าแต่ดูครับเขาเองก็มองว่าโอกาสสำหรับเขาก็ยังมีครับยังเปิดกว้างครับ แข้งขวาเข้าไปครับเพชรใหม่ว่าแต่ว่าหมัดของโยนิสครับดูครับคนแม่นยำศอกมาอีกแล้วครับ
เอาครับต้องถอยตั้งรับครับของทางด้านเพชรใหม่โยนิสสับศอกครับตอนนี้เปิดเกมยัดเข้าไปครับเปิดเกมเต็มที่ครับ
โอ้ยัด
เดินต่อต่อยหมัดขวาขวาครับ เอาครับ
อ้าว
ยัดเข้าไป
โอ้โห โดนอีกแล้วครับแม่ยังไงครับเพชรใหม่จะต้านอยู่หรือไม่ยังกัดฟันอยู่ครับยังไม่ยอมพยายามจะกัดฟันเสียบคืนได้ไหมแม่เสียบไม่ได้ครับแชมป์ยกไม่ไหวแล้วไหม
ไหวไหมครับแต่ยังกัดฟันสู้อยู่ครับ
นี่ไม่ยอมไม่ยอม
ถ้ายังสู้ก็ต้องบอกว่ายุติไม่ได้หรอกครับเพราะว่านักมวยยังมีตอบโต้ครับโอ้โหแต่โดนแต่ละตัวครับ
โอ้โห
นิ่งครับอ้าวมาซ้ายได้ขึ้น
อ่ะก็โอ
โอ้โห้
ลูกนี้ครับฮุกซ้ายเข้าไปเต็มๆครับ
เอา หน้าสั่น
แม่ หัวใจแกทำด้วยอะไรครับโดนหมัดจังๆหนักๆไปหลายทีแล้วแต่ยังยืนทนได้ครับเอา บวกศอกแล้วตอนนี้ยังไงดีครับ 1-2 อีกที
โอ้โห โอ้โหดูครับโยนิสครับดูเหมือนว่าเขาเลือกเลยครับเลือกออกอาวุธนะครับขณะที่เพชรใหม่เองครับ แม่พยายามจะหาจังหวะพยายามคำเป้า หาจุดสลบครับแต่ว่ายังไม่ได้ครับ
ตอนนี้นี่ยิ่งเดินยิ่งโดนครับโดนอัดเข้าไปครับโอ้ยืนนิ่งครับ
โอ้โห
นิ่งแล้วครับยังไงดีครับ โดนอีกโอ้โหนี่ ไม่รู้หายใจทางไหนเลยครับตอนนี้
โอ้โหโยนิสนี่ดูครับมา แกไม่รู้ว่าไปเหยียบถ่านไฟมาหรือเปล่าครับร้อนหรือเปล่าครับลุยเดินไม่หยุดเลยครับตอนนี้
ไปต่อครับ ขยับเดินต่อเพชรใหม่
โอ้มัด
โดนหมัดซ้ายครับ โยนิสโอ
โอ้
อ้าว
เต็ม
โห
โอ
โอ้้ยนี่ครับเอาครับยังไงครับ
เอาแล้วครับวิกฤต
โอ้อัดเข้าไปอัดเข้าไป 1 2 3 4 5 รัวแล้ว
ไหวไม่ไหว รอดไม่รอดรัวหมัดชุดใหญ่เสียบ ปังปังปังโอ้โหทนครับทนใจแข็งใจแข็งโอ้โหกรรมการใจโคตรแข็ง
โอ้โห
โอ้ โห
โอ้แกครับโอ้ดูครับเอาครับยังมีบวกยังมีบวกอยู่
โอ้โห ยังไม่ยอมอ่ะ
ยังครับคืนไปเพชรใหม่
เพชรใหม่ไม่ยอมอาจารย์จะหยุดได้ยังไง
อ้าวแต่ดูครับ แหมแต่ยาลิสเองต้องบอกว่าออกชุดใหญ่ครับไม่รู้ว่าตอนนี้จะออกมาหายใจไหมหรือว่าจะพยายามปิดเกม
โอ้โห โอ้
1-2 แบบนี้ทำได้ดีครับโอ้หัวใจเกินล้านจริงๆครับ
สุดจริงๆครับดูครับดูอาการครับโอ้โหกระอักกระอ่วนเหมือนจุกยังไงไม่รู้ครับใครพยายามเดินเข้ามุมครับเพชรใหม่สู้เหลือเกินครับหัวจิตหัวใจของเขา
โอ้
ส่วนนี้ครับแม่โยนิสครับ สีหน้านี่มีความสุขเลยครับ
โอ้ต้องบอกว่าแหมดูครับเป็นเด็กน่ารักหน้าตาดีครับแต่ว่า อาวุธมวยนี่น่ากลัวเหลือเกินนะครับ ผ่านไป2ยกนี่ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับพี่แชมป์ คะแนนครับออกมา 10-9 ครับเป็นคะแนนรวมครับ
ดูครับเพชรใหม่ ต้องนับเพื่อตีเสมอครับแล้วก็ต้องสองนับเพื่อชนะหรือไม่งั้นก็ต้องน็อกไปเลยครับทีเดียว
ต้องดูครับนี่ฮะเตะขามาอีกทีนึงครับยังคงเดินเหมือนเดิมครับโยนิสนี่ต้องบอกว่าแม่ดุดันจริงๆครับไม่รู้ว่าแกไปโกรธเข้ามาจากไหนครับอ่ะ เพชรใหม่ครับต้องดูว่ายกนี้นี่มีทีเด็ดงัดออกมาไหมเพราะว่าแม่ไม่น็อกไม่นับต้องบอกว่าชนะยากแล้วครับ
ส่วนนั้นเพชรใหม่ที่ต้องบอกว่าทางเลือกก็ไม่เยอะแหละครับ มีแค่ไม่กี่ทางเท่านั้นครับแต่มันยังพอมีช่องทางอยู่ครับเพราะว่าเวลาเนี่ยมันก็ยังเหลือพอสมควรแล้วก็แม่ไม้ Muay Thai เนี่ยประมาทไม่ได้ครับทุกวินาที
โอ้แม่แต่ดูครับโยนิสดุดันเหมือนเดิมครับน่าจะดูแผนการชกของเพชรใหม่ตอนนี้น่าจะพยายามอัดไปที่หน้าขาของโยนิสครับแต่แม่ยกที่3แล้วมันจะทันหรือเปล่าครับพี่ติ๊บ
พยายามจะหาจุดที่เปราะบางจุดที่อ่อนที่สุดแล้วครับมาถึงตรงนี้เขาก็รู้แล้วครับว่าหน้าขาของยศนี่น่าจะเป็นจุดอ่อนแล้วครับแต่ว่าอย่างที่อองตวนบอกครับอาจจะช้าไปแต่ว่าสิ่งที่ทางด้านของเพชรใหม่ทำให้คือความพยายามครับเขาพยายามจะแก้เกมครับแต่ด้วยประสบการณ์แล้วครับนี่คือสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้ครับวันนี้ถือว่าหัวจิตหัวใจที่สอบผ่านครับ
นี่ครับต่อแล้วก็ต้องชื่นชมด้วยครับ กระแทกหมัดมาครับ พยายามที่จะ เดินขอสักทีเหมือนกันครับท่านเพชรใหม่ครับโอ้โหแต่พอเดินเข้าไปเจอจังหวะสับศอกขวางนี่ก็เข้าไม่ติดเหมือนกันครับ
ไม่รู้ครับอาวุธมวยอาจจะเป็นรองแต่หัวใจนี่ต้องบอกว่านักชกไทยไม่เป็นรองใครแน่นอนครับโอ้
โอ้โห back kick สวยงาม
โหแต่รูครับ สวยจริงๆครับลูกนี้ครับ คล้ายกับพี่ชายของเขาครับนาบิลเองก็เคยใช้ลูก back kick มาก่อน
แน่นอนครับนาบิลนี่เทควันโดสายดำมาก่อนครับการใช้ back kick นี่ชำนาญอยู่แล้วครับแต่ว่าโยนิสนี่ถือว่าไม่ธรรมดาครับเพราะมีความกล้าครับ ว่าต้องให้เครดิตครับชกเกมรับก็ดูดีไม่แพ้การเดินเข้าทำเลยครับโยนิส
นี่ครับน่าสนใจครับ แล้วก็ต้องจดจำชื่อของทั้งคู่เอาไว้ครับ เชื่อว่าอนาคตภายภาคหน้าเนี่ยอาจจะก้าวไปเป็นมวยเงินล้านเงินแสนกันได้เลยครับ
โอ้โห โอ้แล้วดูครับแม่ดุดันจริงครับแต่ว่า ย้ำครับแม่ชื่นชมนักชกไทยครับไม่ยอมแพ้ยังคงเดินอยู่ถึงแม้ว่าอาวุธนี้ค่อนข้างเสียเปรียบอย่างชัดเจนแล้วนะครับตอนนี้ทางเลือกก็เหลือน้อยแต่ยังคงเดินทำอยู่ครับโอ้โห แล้วดูครับ โยนิสโชว์เลยครับโชว์เลยครับแม่
นี่แหละครับพอความกดดันไม่มีครับสถานการณ์ได้เปรียบมันก็เลยกล้าคิดกล้าทำแล้วครับเพราะว่าซ้อมมาครับ ว่าก็เหนื่อยแทนทางด้านของเพชรใหม่ครับ ในสถานการณ์ที่ต้องเร่งเอาคืนแล้วก็ในสถานการณ์ที่คู่ต่อสู้เขาพร้อมที่จะโชว์แบบนี้ครับแม่ทั้งเหนื่อยกายทั้งเหนื่อยใจครับ
ไม่รู้จะทำยังไงครับแต่ที่แน่ๆชื่นชมครับชื่นชมทั้งคู่จริงๆครับ คนหนึ่งก็ต้องบอกว่าโชว์ได้เหนือชั้นครับอีกคนหนึ่งก็ทำเต็มที่ครับสู้จนวินาทีสุดท้ายครับไม่ยอมง่ายๆ
มือนี่ดังสนั่นนะครับสนามมวยเวทีราชดำเนินครับบ้านของ Muay Thai มาดูไฮไลท์ภาพรวมทั้งหมดครับนี่ครับใส่กันน้ำกระจายตั้งแต่ต้นเกมครับ
โอ้นี่ครับหมัดขวานี่อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ ทางด้านเพชรใหม่เนี่ยเข้าสู่ช่วงวิกฤตครับโอ้นี่ครับรัวชุดใหญ่ครับ โยนิสครับหลังจากนั้นนี่ก็ต้องบอกว่าใช้ ความไวครับหลักต่อย back kick ครับ ดู super slow ครับ จังหวะต่อยซ้ายครับโดนเหมือนกันครับ นี่ครับ นี่ตั้งแต่ยกแรกเลยครับ หลังจากนั้นมาเอาคืนครับพยายามที่จะต่อยครับหลุดไปหน่อยหมัดซ้ายนี่ก็เต็มๆครับ ตาลอยเลยครับ ดูอีกช็อตครับ โอ้ถีบครับ หลังไม่ดีครับหมัดขวาก็เต็มๆ
เหมือนกันครับเพชรใหม่นี่ครับลูก back kick ของโยนิสครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai actions, we go to the judges' scorecard. All three judges scored this bout 30-27. We have a winner by way of unanimous decision. Red corner, Yonis Winam Muay Thai.